อันนี้เป็นการทดสอบการกักน้ำของฟุตวาลแต่ละรุ่นนะคะ เออ ตัวนี้เป็น เค บี เนาะ แล้วก็สีแสดนะคะ ตัวนี้เป็นรุ่นบอล บานพับไฟเบอร์ แล้วก็บานพับ ยู พี วี ซี นะคะ จริงๆแล้วอ่ะ น้องๆอ่ะเขากรอกน้ำไว้ตั้งแต่ตอนบ่ายโมงอะ ตอนนี้ที่เพิ่งเพิ่งถ่ายคือเป็นเวลาห้าโมงครึ่ง ตอนกรอกนี่คือเต็มปิ่มเลย ปิ่มเลยนะคะ แต่ตอนนี้จะเห็นว่า อ่ะ เค บี ลดไปประมาณ ห้ามิลมั้ง สีแสดลดไปประมาณหนึ่งเซนแล้วนะคะ บอลไม่ลดเลย บอลเนี่ยไม่ลดเลยยังปิ่มอยู่เลยนะ ส่วนตัวนี้ไฟเบอร์ก็ลดไปประมาณห้ามิลเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ลดไปประมาณ ยู พี วี ซี ลดไปประมาณสาม สามมิลนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมารีวิวให้ดูต่อนะคะ เพิ่งจะกักไว้ประมาณ สี่สิบแปด ชั่วโมงอะดูว่าจะเป็นยังไงบ้าง ตัวไหนรั่วเก่ง ตัวไหนกักน้ำเก่งนะ
โอเค ตอนนี้นะคะเราก็รีวิวฟุตวาลมาประมาณ สี่สิบแปด ชั่วโมงบวกๆแล้ว ว่าตัวไหนกักน้ำได้ดี จริงๆ ครบ สี่สิบแปด ชั่วโมงตอนบ่ายโมง แต่ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ ห้าโมงกว่าแล้ว เกือบหกโมงแล้วเนาะเดี๋ยวจะมาให้ดูว่าแต่ละตัวเนี่ยกักน้ำได้ดีแค่ไหนอ่ะ เดี๋ยวให้ตากล้องมาใกล้ๆนะคะ ตัวแรกเลยอันนี้เป็น พี วี ซี ยู พี วี ซี เอ็ม คิว นะ หลังจากผ่านไปประมาณ ห้าสิบสอง ชั่วโมง น้ำหายไป หนึ่งเซน หนึ่งเซนนิดๆ หนึ่งจุดสอง เซนนะคะ ส่วนตัวนี้เป็นฟุตวาลไฟเบอร์ตัวที่เราขายอยู่นะ ทุกเพจทุกทุกไซส์ที่เห็นเนี่ยเป็นสี่นิ้วหมดเลยนะ ตัวนี้น้ำหายไปประมาณนะชึบสองเซนครึ่งอ่าส่วนตัวนี้นะคะ เป็นฟุตวาลลูกบอลนะ ไหนดูดิห้ามิลได้ไหมห้ามิลค่ะ โอเค อันนี้เป็นฟุตวาลเหล็กหล่อบานพับนะคะ ตัวนี้น้ำหายไปประมาณกี่เซนห้าเซนห้าเซนนะ ส่วนตัวนี้เป็นฟุตวาลสี่นิ้วเหมือนกัน แต่เป็นรุ่นบานพับใหญ่ของ เค บี นะคะ ตัวนี้น้ำหายไปเท่าไหร่สี่เซนใช่ไหมสี่เซน อันนี้ก็เป็น เค บี เหมือนกันนะคะ ตัวนี้น้ำหายไปประมาณสามเซน ก็จะเห็นว่าไม่ได้ต่างกันมากนะคะ จากผลการทดลองวันนี้ที่ให้พี่ๆดูไปเนี่ย ตัวที่กักน้ำได้ดีที่สุดก็คือตัวที่เป็นลูกบอลนะคะ แล้วก็ เออเพิ่งขอมี disclaimer นิดนึงว่าตรงเนี้ยเป็นน้ำสะอาดนะ ถ้าเกิดสมมุติว่าน้ำที่มีตะกอนมีเศษหินเศษกรวดอะไรเงี้ย มันอาจจะไปค้างบานพับหรือค้างบานเปิดทำให้ น้ำอ่ะไม่ได้เก็บได้ดีขนาดนี้ แต่น้ำที่เพิ่งทดสอบเนี่ยเป็นน้ำสะอาด เนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งในกรณีที่เราเอาไปติดตั้งแล้วอ่ะ เอ่อน้ำในท่อส่ง น้ำในท่อดูดก็จะกดลงมา กดบานพับให้มีน้ำหนักมากขึ้น ก็จะเก็บน้ำได้ดีกว่านี้ด้วยนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นอันดับหนึ่งผู้ชนะในเกมนี้ก็คือฟุตวาลลูกบอลนะคะ ที่เก็บน้ำได้ดีที่สุดนะ แต่ก็อยากจะ เออ mark ไว้นิดนึงว่าฟุตวาลลูกบอลเนี่ย ปิดดี แต่ว่าถ้าเปิดถ้าจะให้เปิดดีอ่ะเปิดได้ไม่ดีเท่ารุ่นที่เป็นบานพับนะคะ เนาะอีกรุ่นหนึ่งรองลงมา อันดับสองก็คือตัวนี้นะคะ พี วี ซี เอ็ม คิว ตัวนี้นะคะ ยู พี วี ซี เนาะ อันดับสามก็คือฟุตวาล ไฟเบอร์ตัวนี้นะคะ อันดับสี่ก็จะเป็น เค บี นะคะนะน้ำหายไปประมาณ สองถึงสาม เซนนะคะ ตัวที่กักน้ำไว้ได้ ได้ประสิทธิภาพน้อยก็คือตัวนี้นะคะ ในการทดสอบวันนี้นะคะ เป็นฟุตวาลสีแสดเนาะ โอเค ถ้าใครสนใจตัวไหนนะคะ ก็สามารถสอบถามน้องแอดมินเข้ามาได้เลย ขอบคุณที่ติดตามผลนะคะ อันนี้เป็นการทดลองครั้งที่สองเดี๋ยวดูว่าครั้งหน้าเพิ่งจะทดลองอะไร สวัสดีค่ะ